อ่าสวัสดีครับ วันนี้น้องภูมิพามาที่ค่ายทหารนี่ครับ
สวัสดีครับ
ฐานยิงสนับสนุนอิทธินะครับพี่ทหารรูปปั้นนะครับ ดูครับโอ้โหยืนตรงมากเลยครับ น้องภูมิยืนตรงได้เปล่า
เอายืนตรง
อ่ายืนตรงให้ดูดิ ยืนตรง
ยืนตรงเคารพธงชาติ
อ่ายืนตรงทำท่าทำท่าเหมือนทหารดิ โอ้โหยืนตรงมากเลยครับ โอ้โหตรงดิกเลยครับ อ่าเดี๋ยวต่อไปน้องภูมิจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับ ไปดูเครื่องบินแล้วก็รถถังนะครับ
โอเคไหม
โอเคไหมครับโอ้โหงงครับงงครับ นึกว่าตัวจริงครับ ไปนะครับน้องภูมิจะพาไปดูเฮลิคอปเตอร์ครับเครื่องบินครับ ไหนครับ โอ้โห เครื่องบินลำใหญ่เลยครับ นี่นะครับเป็นของกองทัพบกนะครับนี่นะครับ โอ้โห ล้อล้อยังใหญ่เลยอ่ะล้อ นี่นะครับ ไปดูใกล้ๆดิ โอ้โหดูข้างในเครื่องบินครับโอ้โหมีหน้าปัดอะไรเยอะแยะเลยครับ มีคนเอาสตังค์มาโยนด้วยนะครับ มีเหรียญด้วยนะครับ อะไรครับ โอ้โหชี้ล้อให้ดูครับนี่ครับล้อหลังเครื่องบินครับ โอ้โห อันนี้ปีกหลัง นู่นปีกน่าจะใหญ่กว่านะครับ อ่ะไปต่อครับน้องภูมิจะพาไปตรงไหนต่อครับ ไปดูครับ โอ้โหดูล้อนะครับ ล้ออย่างใหญ่เลยนะครับ โอ้ โหดูปล่องควันที่ โอ้โหครับ โอ้ทำท่าตักด้วยนะครับ มันไม่ใช่รถแมคโครครับนี่รถตักนะครับ
ตักยังไงตักยังไง
ทำท่าดูหน่อยครับ โอ้โหนั่นมันท่ารถแมคโครครับนี่เหมือนเหมือนล้อรถแมคโครเฉยๆนะครับไม่ใช่รถแมคโครนะครับครับ ชี้อะไรก็ไม่นี่ครับต่อไปน้องภูมิจะเข้าไปดูปืนใหญ่พญาตานีครับปืนใหญ่โคตรใหญ่เลยครับ โอ้นี่ปืนใหญ่ชื่อพญาตานีนะครับโอ้ดูลูกกระสุนปืนใหญ่นี่ครับ ใหญ่มาก โอ้โห นี่ครับมาดูล้อซะก่อนครับล้อก็ใหญ่มากครับ มาดูกระบอกปืนนะครับ โอ้โหตอนนี้มาเจอเฮลิคอปเตอร์อีกลำหนึ่งนะครับ นี่นะครับลำนี้เป็นลายทหารนะครับก็เป็นเครื่องบินทหารก็ต้องเป็นลายทหารนะครับ ไปไปครับ มา อ๋อตรงนี้ห้ามเข้านะครับถ้าเจอเขตโซ่อย่างนี้นะครับห้ามเข้านะครับดูได้แค่ข้างนอกนะครับ นี่นะครับของเก่าก็เป็นกระจกแตกไปแล้วนะครับดูไหนครับ ไปเลยครับ ไหนครับเดี๋ยวน้องภูมิพาไปดูอีกระวังตกครับข้ามได้เปล่า <laughs> ไปเร็ว อึ๊บ โอ้โห ระวังตกนะครับ โอ้โหลำนี้หน้าเหมือนตั๊กแตนเลยนะครับ มีหน้าปัดเยอะแยะเหมือนเดิมครับ ต่อไปเดี๋ยวน้องภูมินั่งชิงช้านะครับอ่านั่งกับแม่เลยนะ อ่า โยกเยกโยกเยก <laughs> โอ้โหดูครับสนุกไหม โอเคไหม โอ้โหครับ อุ้ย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 ลองรอให้แม่ลงก่อนสิ อ้าวเอาแม่โยกแม่โยก ให้น้องภูมินั่งให้ดีทำเป็นจะจับใช้โยกเองอ่ะ ไม่ได้นะครับอ่ะ
ย่านี่
ไปครับไปครับ
ปั้นแบบขู่
Off to Texas to buy.